สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ จากคลิปนี้นะครับที่ผมทำสอนไปเรื่อง webapp Uploadfile ShortCode โค้ดสั้นๆ อันนี้อัปโหลดไฟล์เดียว ทีนี้มีสมาชิกถามมาว่า หากอยากอัพรูปมากกว่าหนึ่งรูปต้องแก้ไขโค้ดอย่างไรครับ อันนี้เป็นอันเดิมนะ ผมหาไฟล์เดิมไม่เจอแต่ว่าผมเอาไฟล์ที่มันใกล้เคียงกัน เราอันดับแรกเรามาเพิ่มที่ Index ก่อนนะครับ Index ก็คือหน้าตามันเนี่ย หน้าตาของฟอร์ม ผมแบ่งชุดไว้แล้ว อันนี้ชุดของชื่อ ชุดของไฟล์ เราก็แค่คัดลอกชุดเนี่ยมาอีกอันหนึ่งให้ไม่ได้ไฟล์เป็นหน้าตาของ Input สองไฟล์ my file สอง ไอ ดี my file สอง name my file สองเนี่ยเราก็มาดูก่อนหน้าตามันได้หรือเปล่านี่พอได้หน้าตาแบบนี้แล้วนะอ้าวปุ่มจะเป็นแบบนี้ นี่น่าจะเกินโอเคทีนี้เราก็มาเพิ่มส่วนของ จี เอส แค่นั้นนะครับ อันนี้ชุดหนึ่งใช่ไหมครับ ชุดที่หนึ่งเราก็คัดลอก เพิ่มอีกชุดหนึ่ง Data my file สอง ตัวนี้ก็ my file สองแค่นั้นแหละตัวนี้ก็ var file สองแล้วก็ var file สองเสร็จแล้วก็เพิ่มตรงนี้ครับ เพิ่มตรง append row เนี่ยอีกอันหนึ่งไฟล์สองแค่นี้ เสร็จแล้ว ก็ลองทดสอบดูไฟล์หนึ่งรูปบ้านไฟล์สองรูปนี้ที่ดูที่ฟอร์มดูที่ชีตมาแล้วนะครับเนี่ยแค่นี้นะครับเนี่ยเสร็จแล้วโอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ